บุญอยากได้บ้านหลังเนี้ย บอยว่าน่าจะผ่อนสักห้าสิบปี
หรือตลอดชีวิตอะ
เอ้าบุญ
เอ้า บอย
อ่ะนี่มาขับ Grab เหรอ
เออก็เห็นว่ารายได้มันดีอ่ะก็เลยลองมาขับดูรายได้มันดีมากเลยนะ
อ่ะ อืม
แต่ว่าก็ ตากแดดตากฝนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวไปธุระก่อนนะ
เอาจะ
โอเค
เออเดินทางปลอดภัยนะ
คุณบอยคะอันนี้บ้านที่คุณบอยดูไว้นะคะ เอ่อคุณบอยคะด้วยความที่บ้านหลังนี้มันสิบล้านนะคะคือคุณบอยกู้ไม่ผ่านนะคะลองหาคนกู้ร่วมไหมอะคะ
ได้ครับงั้นเอาของแฟนผมไป
ไปเช็คให้ทีนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
สวยเนาะ
บอย พี่ว่าเราไปดูหลังอื่นไหม
ก็พลอยชอบบ้านหลังนี้อะมันสวยมากเลยพี่ดูดิมันกว้างมาก
แต่มันสิบล้านเลยนะมันผ่อนสูงเกินรายได้เราอะ
ก็อาจจะผ่านก็ได้เราอาจจะกู้ร่วมกัน
เอ้าเอ้า เอ้าคุณ
อ้าวบอย
มาถ่ายรูปเหรอ
เออบ้านหลังเนี้ยสวยมากเลยอ่ะอืมบอยนะช่วยถ่ายรูปให้เราหน่อยได้ไหม
เอ้า ได้สิได้สิ
ไป
<laughs> มาโอเค
เขาจะมีปัญญาซื้อเหรอพี่เงินตั้งสิบล้านเนี่ย
ได้แค่นี้แหละนะ
เออ
ก็ขับ Grab มาเนาะก็ต้องทนถ่ายรูปกับบ้านสวยๆไปก่อนถ้า บุญอยากได้บ้านหลังเนี้ย บอยว่าน่าจะผ่อนสักห้าสิบปี
หรือตลอดชีวิตอะ พลอยว่านะ คงเป็นได้แต่หมาเห่าเครื่องบินนะพี่ฝันลมๆแล้งๆไปวันๆไม่มีปัญญาหรอก
พลอยเขาพูดกับเพื่อนพี่เกินไปนี่ไม่ให้เกียรติเพื่อนพี่เลยนะเนี่ย
โอ้ยพี่บอยพลอยขอโทษคือพลอยเป็นคนตรง
เออคุณบุญคะ
อ่ะสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณบุญช่วยเซ็นเอกสารที่ออฟฟิศเราหน่อยได้ไหมอะคะเรื่องซื้อบ้าน
ได้ครับ
คุณบุญจะโอนเป็นสดใช่ไหมคะโอนเงินสด
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะเขียนเช็คเป็นสิบล้านบาทเลยครับ
ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวนะ
อ้าวคุณบอยคะ
อันนี้คือ ซื้อบ้านหลังนี้เหรอ
ค่ะใช่ค่ะคุณบุญซื้อบ้านหลังนี้
เราโอนสด
ค่ะ
เราเรามีเงินเหรอ
เอ่อคุณบอยคะคือคุณกู้ร่วมไม่ผ่านนะคะ อันนี้เอกสารนะคะ
เอานายจะมาซื้อบ้านหลังนี้เหรอ
คุณบอยลองดูหมู่บ้านอื่นของโครงการเราไหมอะคะ
เออพี่บุญคะพี่บุญโอนบ้าน
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
พ่อ อันนี้บ้านเล็กใช่ไหมหนูขอเอาห้องนี้ห้องนี้ห้องนู้นแล้วก็ห้องนู้นค่ะ
เอ้า ลูก ได้หนูอยากจะเอาห้องไหนเดี๋ยวพ่อให้หมดเลย โอเคไหม
ค่ะ
อ่ะสวัสดีนะบอยก่อน
สวัสดีค่ะ
นะพลอยด้วย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนของพ่อเอง
เออเรานี่ ขับ Grab แล้ว <laughs> เป็นรายได้จากไหนเนี่ย
จริงๆแล้ว เราเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตเม็ดพลาสติก ที่บริษัท การที่เรามาขับ Grab เนี่ยเราเห็นว่า Grab เป็นอาชีพสุจริต แล้วก็รายได้มันดีเป็นอาชีพเสริมที่ดี เราก็เลยลองมาขับ Grab ดู แล้วบ้านหลังเนี้ยเราจะซื้อไว้อยู่กับลูกกับเมีย เราทนอยู่บ้านหลังเก่ามานาน มีเงินก็ซื้อใหม่ เออนายจำตอนแรกเราก็ดีใจนะที่นายจะได้อยู่ข้างบ้านเรา แต่ กูไม่ผ่านหรอก
พี่บอย พลอยไม่อยากอยู่บ้านเช่าแล้วอะถ้าปีนี้พี่ยังซื้อบ้านไม่ได้เราก็เลิกกันเถอะ พลอยไม่อยากกัดก้อนเกลือกินกับพี่อะไปแล้วนะ
เอ้า
เอ้าเดี๋ยว อ่าน้องพลอยไปแล้วสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้อง
ยังไงก็ ขอโทษด้วยนะที่แบบ พูดไม่ดีไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ก็ ขอให้มีความสุขเด้อไปละ
บาย เอาสวัสดีนะบอยลูก
สวัสดีค่ะ
ไปเข้าไปดูบ้านก่อน ไป
ไป
คนทำงานหาเงินสุจริต อย่าได้คิดดูถูกว่าตกต่ำ ทุกอาชีพต้องมีการกระทำ และจงจำอย่าดูถูกอาชีพใด